เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ มันเนื่องจากไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยลงหอ 2 ชั้นไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นในส่วน 12 กับ 13 ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตัวละครก่อน
俺の役目は。
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง อันนี้หมีได้ข่าวไม่ผิดนะ อย่าเพิ่งตีบอสนะครับ ให้เก็บการ์ดตรงนี้ไว้ก่อนหมีก็เพิ่งรู้นะ เห็นก็บอกว่าถ้าเกิดอิซึกายะเข้าเนี่ย การ์ดตรงนี้จะมีเพิ่มเป็นอิซึกายะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำให้เก็บการ์ดไปก่อนนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ฟังมาจากข่าววงในนะ แต่มันอาจจะมีกิจกรรม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่การ์ดลงไปหรือเปล่า แต่เราเก็บการ์ดไปก่อนดีครับ อันนี้พูดถึงคนจะเล่นอิซึกายะก็เก็บไว้ก่อนนะครับ พอเวลาเข้าวันที่ 5 ก็ลงบอสยาวเลยได้การ์ดสบายก็แจ่มแจงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาให้ดูตัวละครก่อนลงหอนะครับก็มีอัปเดตมีอะไรบ้างก็
俺の役目は仲間を守ることだ。
อัพเลเวล 32 อัน เอาจริงๆนะ ถ้าอัพเลเวล30 3 อันก็น่าจะจบหอ 15 ได้แหละ แต่อยู่ที่การเล่นแล้วแหละ เพราะว่าโหถ้า14 ไปมันตบแรงมากเลยนะ ตบทีพันสองพันอะ monster กับบอสอะ ออฟอันแรกฟันนะครับ เน้นอะไรก็อัตราคีพลังโจมตี damage อัตราชาร์จ มีเน้นตามนี้พอ อันที่2เป็นอัตราคีนะ เวลาอุราฮาระมี buff อัตราคีก็พอนะอิจิโกะแปลงร่าง Horror มันก็คีทุกดอกเลยครับ แรงดี แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะเอา damage critical ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ ถ้ามั่นใจว่าเราสามารถทำอัตราคี พื้นฐานต้องมีสัก40-50ครับ พอ buff อุราฮาระแล้วก็เข้า Horror บวกอัตราคีก็น่าจะติด100อ่ะ อันนี้หมีใช้เป็นอัตราชาร์จแล้วเพราะว่าหมีรู้สึกว่าถ้าเราแปลงร่างเป็น Horror ใส่หน้ากาก Horror สองรอบอ่ะ มันก็ผ่านเลย ส่วนใหญ่อะนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติอิจิโกะไม่แปลงร่าง2รอบ ไม่ทันทุกทีเลย ก็เลยคิดว่าอัตราชาร์จ แต่บางคนจะเอาโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ก็เลือกเอาครับ การ์ดใส่ของตัวเองนะครับ เบียคุยะเหมือนกันเลย อันแรกฟัน อันที่2อัตราคีแต่มียังหาไม่ได้นะครับ อันที่3ก็มีเน้นโจมตีเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามียังหานี่ไม่ได้เลย ช้า แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีก็เอาอันนี้แหละ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันก็โอเคอยู่ โอ้ อันนี้ก็พลังโจมตีหมดเลย มีเล่นอันนี้แหละ ไม่เป็นไรครับ เอาแรงๆไปเลย ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้ว อันนี้มีปกติมีกิน4ดาวไปเลย มีจะเก็บแต่5ดาวนะ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องไปใส่5ดาวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ 3ดาว 4ดาวกินไปเลยครับ โอ้โห ต้องไปปลดอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้น มันต้องช่วยกันจริงๆครับ ถ้าเกิดไม่ ทุกตัวของไม่แน่นมันก็เล่นไม่ผ่านจริงนะ อันนี้แหละครับ ต่อไปอุราฮาระคิสึเกะอันแรกจะฟาดฟันเลยครับ อัตราก็เน้นโจมตีอย่างเดียวเลย แล้วก็ อันที่2อัตราคีครับ แต่แม่งไปลงป้องกัน2เลยหมีต้องไปทำใหม่ ออฟเน่าจริง ถ้ามันไปลงแบบ damage critical แต่อันนี้ไม่มีอัตราคีด้วยเนาะ เดี๋ยวไปทำใหม่ดีกว่าครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนที่3 อันนี้หมีโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับ ก็เน้นออฟโจมตีไป แต่ว่าอันนี้มีป้องกันอันนึงก็ช่างมันใช้ไปก่อน เพราะว่าหายากนะครับ นั่นแหละแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนหอนะครับผม หอแต๋วแตกไหมไม่แตกนะ แต่หมีไปลองตอนนี้ 14 หมีเล่นไม่ผ่านนะ หมีลองแล้ว <laughs> คือมันก็เกือบผ่านนะ แต่หมีขาด damage ไปนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดู 12 กับ 13 ผ่านยาวเลยแล้วกันนะครับ ลุยครับ ตั้งแต่ชั้น 12 ยัน 13 เลยนะครับ เอาแบบ 3 ชั้นไปเลย เพราะไม่มีอะไรทำก็เลยขออัดนะครับ เซนโบซากุระไปก่อนครับ ตอนนี้โบริฮิเมะ กดไปก่อน skill 2 ครั้ง 2 เอาเบคุยามาตีหน่อย อิจิโกะเทสึกะ แล้วก็ฟาดระบำดาบครับผม อันนี้หมีเอเอ้ามันไม่เข้าเตอร์ เอาหมีรออยู่ เอาเข้ามาเลยครับ ได้ สับเข้าให้ครับ โดนแพ้พ่ายไปครับ เซนโบซากุระ เอ้า อุราฮาระ skill 2 ครั้ง กด 2 เอ้า แล้วก็ ultimate โบริฮิเมะ โอ้ย พากมากๆก็ชักเหนื่อยแล้วเนี่ย เอาไปบังไคเซนโบซากุระทาเคโยชินี่ครับ โดนเข้าไป 2 ฉีด แล้วก็ฉีดไป ฉีด แล้วก็อิจิโกะเทสึกะ ฟันครับ คือถ้าสังเกตดูจะรู้ว่ามอนมันเลือดเยอะมากครับ แล้วก็มันตบเราแรงมากแล้วตอนนี้ต้องพยายามไม่โดนนะครับ โอ้ยิ่งชั้น 14 อ่ะ แม่งตบที 2,000 3,000 อ่ะ คือถ้าของไม่แน่นจริงน่าจะยืนยากมากเลย ตับครับ มาดิ โบลิฮิเมะ นี่ครับ skill 2 แล้วก็ค้างครับ 2 ทีต้องจังหวะ เจอโบลิฮิเมะ อย่างนี้อิจิโกะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว อย่างนี้ต้องอะไรครับ อย่างนี้ต้องนากาคอลเลอร์ นี่คือพลังที่แท้จริงของข้ายาย สับเข้าไปจังหวะหนึ่ง จังหวะที่2ต้องมาครับ ตอนนี้จังหวะมันไม่อยู่ด้วยกันแฮะ อยากให้มันรวมอยู่ด้วยกันครับ ไม่เป็นไร ไม่รวม ไม่รวมก็เอาหัวเนี่ย โอ้โห ดูดิครับ อิจิโกะสับ นี่ลูกกระจอกเลยเนี่ย ฟันรถขี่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  กูก็ไม่รู้เรื่องแล้ว อย่างเงี้ยต้องเทสึกะ เทนโชลูกมหาใหญ่ โอ้โห มันถึกมากเลยเนี่ย ถ้าทำของไม่แน่นหมีว่าไงก็ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ โบริฮิเบะ โอ้โห ไม่เป็นไรเลยอย่างงี้ นี่เสียบเขาให้ครับ เบียคุยะมาบ้าง เสียบเขาให้ เบียคุยะ เดี๋ยวกูดาวมา เทสึกะเทนโช ระบำดาบครับ ชัว โอ้โห แม่งบอสหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ครับ เอาไปครับ เซนโบซากุระ แล้วก็โบริฮิเมะซ้ำครับ เซนโบซากุระทาเคโยชิ เจ้ารับพลังบังไคของข้าไป นี่เนี่ย นี่นะดอกซากุระจิ้มครับ ฉีด โบริฮิเมะตาม โอ้โหตายยากตายเย็นกันเหลือเกิน โอ้โหนี่แค่ <laughs> ด่านหนึ่งนะเนี่ย มันยังตึงขนาดนี้เลย ดูครับ มีว่าต้องไม่อัดโจมตีหนักๆจริงๆว่ะแล้วก็อัตราคีทุกตัวต้องสักรวมกัน ใช้ ultimate ของอุราฮาราต้องสัก70ขึ้นไปไม่งั้นแม่งไม่ค่อยติด เซนโบซากุระทาเคโยชินี่นะครับโบริเมครับเทสึกะเทนโช ระบำดาบครับตอนนี้ระบำดาบระบำดาบรอแล้วสลับครับตัวครับ หลบซะหน่อย โอ้โหถ้าโดนที 2,000 นะนั่นน่ะไอ้นั่นไอ้ลิงแม่งทับแรงใช่ไหมเซนโบซากุระครับเอาไปโบริฮิเมะโบริฮิเมะ เอาไปวิธีทำลาย ระเบิดครับระเบิดเป็นแสนนะอุราฮาระแรงมากนะครับเห็นอย่างเงี้ย เซนโบซากุระทาเคโยชิท่าที่กดไปแล้วตัวอื่นสองท่าเสร็จไปแล้วเอาเนี่ยเอาแค่นี้แหละ ฉีดครับ นี่ไงโบริฮิเมะนี่ใส่เข้าไปครับโบริฮิเมะอีกทีนึงซัสึกะเทนโชแล้วก็ระบำดาบสุริยัน โอ้แต่มันทันจิโร่แล้วไม่ใช่ละระบำสุริยัน สับครับ นี่ไงชาร์จยิงไป2จังหวะครับแล้วก็โบริฮิเมะ ระเบิดครับโดนไป100,000นี่นะเทสึกะเทนโช เดี๋ยวยิงมาเด้เส้นโบซากุระเข้าไป2จังหวะหนึ่งโบริฮิเมะซ้ำไอ้นี่มันถึกจังหวะเนี้ย มันกระโดดทับไม่โดนครับเราหลบได้ นี่อย่าเทสึกะเทนโชครับสับครับตอนนี้พูดกันไม่รู้เรื่องอะไรต้องหน้ากากฮอลเลอร์พลังแท้จริงของข้าเอาไป ได้สับเข้าให้ครับจังหวะนี้ระบำดาบเข้าไปครับตอนนี้ เอาไปอีกทีอ้าวตายแล้วด้วยโอเคโอ้ยบอสมาอย่างนี้ต้องจัดหนักเลยครับเทสึกะเทนโชแบบ double เซนโคซากุระเอาไปครับเทสึกะ double แล้วก็เทสึกะแบบลูกใหญ่ มีเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ยังหมีทำเองนะครับ โบริฮิเบะมันถึกกัน อารันคาแข็งแกร่งขึ้นเยอะนี่ครับกดค้าง2จังหวะครับโบริฮิเมะไปแล้วก็เซนโบซากุระทาเคโยชิอีกแล้ว ท่าที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมนี้ อิซึกายะท่าไม่นานเลยนะอิซึกายะกดแล้วไปเลยครับแล้วก็จบเลย มันน้ำแข็งโป้งเดียวรู้เรื่องเลยอะน้ำแข็งทีเป็นล้านอะอิซึกายะ โอ้โห แล้วแม่งไวมากไอตัวเนี้ยกู combo ต้องมานั่งหลบมันอีก โบริฮิเบะ ชนเข้าไปครับ skill 2ครับเอาไปค้าง2จังหวะเซโบซากุระคาเคโยชิ กดค้างครับอิจิโกะมาเร็วมาเลยเทสกาเทนโชระบำดาบสุริยัน เอาละมันข้างแล้วเดี๋ยวมันจะต้อง warp ไปมาเลยแหละไอตัวเนี้ยไม่เนี่ยต้องโอ้โหต้องตีต้องหลบต้อง ระบำดาบไม่ทันเลยมันขัดขวาง เจอคามิคังกุระไม่ใช่แล้วคนละเรื่องนะไม่ใช่แล้ว เซนโบซากุระทาเคโยชิแกไปกินน้ำอีกขวดหนึ่งรอได้เลยนี่เนี่ยชนยิงเลย ฉีดโบริฮิเมะ ทำตั้งนานเลือดมันเพิ่งลดไป10กว่าหลอด นี่บอกจริงนะนี่ยังไม่ใช่บอสที่ตัวที่2เองนะครับ หมดค้างครับ2จังหวะตอนนี้เอามาใช้ท่าไม่ตาย limit แล้วอันนี้เดี๋ยวมันจะ warp ตีเราเรื่อยๆอันนี้ต้องหลบให้ถูกจังหวะครับ ไม่โดนหรอกครับผิว อะไรครับหมดแล้วใช่ไหมเอาไปนะโบริฮิเมะเอาไปแบบจัดเต็มชาร์จเป็นจังหวะแล้วก็ถามไปตอนที่เบส โบริฮิเมะ ซ้ำเข้าไปครับ ซ้ำครับตอนนี้เบียร์คุยะขอจัดเองอิจิโกะพระเอกเอาหน่อยวันนี้มันล้มแล้วครับตอนนี้อิจิโกะไม่ต้องพูดจาทำเพลงกันแล้วเพชรสึกะแบบจัดเต็มไปนี่คือพลังที่แท้จริงของข้านากาฮอลเลอร์ โอ้ยสับเขาให้ครับ แล้วก็พุ่งไปอีกทีครับตอนนี้ เรียบร้อยมันต้องเจออิจิโกะครับไม่ได้ แปลงร่างหน้ากากเมื่อไหร่รู้เรื่องอ่ะบอกเลย อ้าวเจอบอสอีกแล้ว ไอตัวนี้กวนประสาทมากเพราะว่าการโจมตีมันไวครับเราไม่มีโอกาสได้ตีธรรมดาเลยอ่ะ ไงนะเข้าไปแลกยากครับ ดูครับ นะตีที2ทีมันสวนอีกแล้ว โบริเมะสวนครับแล้วก็เส้นโบซากุระจังหวะเอาชิไคไปก่อนนี่ไงชาร์จครับโบริเมะดอกใหญ่ ตีมันทั้ง2ทีครับ อ่ะเห็นนะมันสวนอีกแล้ว แต่เราพิ้วครับค้าง2ทีครับเอาดิ มันเข้ามาอัดแล้วครับอิจิโกะยอมไม่ได้โชว์หลบไปทีนึงอิจิโกะเอาแบบพิ้วๆแบบยมทูตสักทีนึง โอ้ยขี้เกียจพากย์ไอเซนโบซากุระแล้วเหนื่อยเหลือเกิน ค้างครับนั่นแหละโบริฮิเมะกดค้างไป2จังหวะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรา cooldown นึงครับบางใครจะได้แล้ว จัดไปนี่หลบกูพิ้วไม่โดนครับไป จริงๆโดนมาเยอะครับโดนมาเยอะเลยทับจังหวะได้ ค้าง2ทีครับ มาครับตอนนี้อิจิโกะพระเอกระบำดาบเทพสุริยันโอ้โหโอ้โหมาดิเอาดิ อะไรเคาน์เตอร์กูเห็นนะแต่มีปล่อยแต่มีกดเอฟเฟกต์แบบเปิดเต็มเนี่ยบางทีดูม่วงยากมากครับอะไรครับพลิ้วนี่หลบให้ดูไม่ได้เลยเอาหลบนี่อีกจังหวะนึงออกไปโบริฮิเมะ ระเบิดครับปุ้ง100,000อ่ะ เซนโบซากุระเอาไปนี่ไงเทสกะเทนโชเอาแล้วหน้ากากฮอลเลอร์จะเต็มแล้วตากูบ้างละโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทันครับดาบกระเด็นเลยตะกี้หมีไปบองหน้ากากเพลินไปนิดนึงนะครับ นี่คือพลังทั้งหมดของฉันใส่ไปจังหวะหนึ่งครับ จังหวะที่2จังหวะที่3 double เทสึกะเทนโช แล้วก็ เบียคุยะครับแล้วก็อิจิโกะ พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วอย่างนี้ ตุ้ม หายไป3หลอดได้ บังไคเซนโบซากุระทาเคโยชิ เอาไป ขี่ครับ โบริเมะค้าง2ทีครับแล้วก็ ultimate ต่อเลยครับ อิจิโกะได้เลยเทสึกะเทนโชแรกมาเลยเอาเคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ไม่โดน ประเด็นเองอีกโอ้ยเจ็บนี่ไงชนนี่ไงกาดก็ให้เคาน์เตอร์ครับสวนครับ อิจิโกะระบำดาบเทพสุริยันเทสึกะเทนโชสับเข้าไปครับตอนนี้เบเรา จังหวะระบำดาบเบียคุยะเสริมครับค้าง2ทีครับนี่หลบอย่างพิวครับไม่มีโดนแล้ว โบริฮิเมะ เอาอีกแล้ว มันพุ่งรัวอีกแล้ว ตัวนี้จังหวะมันโจมตีไม่หยุดเลยอะ นี่ไงมาดิ แรกเหรอ เนี่ยเบียคุยะฉีดครับ อุราระคิสึเกะกดค้าง2จังหวะซ้ำไป1จังหวะครับ นี่ไงอิจิโกะขอปิดแบบเท่ๆแบบพระเอกอ่ะด่านต่อไปเลยครับ13ลุยต่อเลยครับอันนี้มีเปลี่ยนเสียงนิดนึงนะพอดี มีเปลี่ยน มีต้องปิดเสียงเกมอ่ะ พอดีไปมีเสียงแทรกเข้าเราต้องปิดนะครับขออภัยเดี๋ยวเอาข้างอย่างนี้ไปแล้วกัน เราก็เล่น step เดิมเลยครับ combo ดีๆทีมฟันจบได้หมด เคาน์เตอร์ครับเวลาเคาน์เตอร์เอาอิจิโกะสลับมาครับจะแรงสุด โอ้โหมึงเคาน์เตอร์ทุกตัวเลยมา จัดมาเพื่อนเอ้ย โบริฮิเมะ ระหว่างนี้ระบำเทพสุริยันรอไปก่อนครับอิจิโกะ แล้วก็ เซนโบซากุระทาเคโยชิเสริมไปฉันจะช่วยซับแกเองอิจิโกะได้เลยเบียคุยะจัดไป ยิงเข้าไปครับ สลับครับตอนนี้ต้องสลับแล้วเอาละครับค้าง2ที่ชู ชูโบริฮิเมะเอาเดี๋ยวเรา ultimate ครับซ้ำตามเข้าไป ลุย ระเบิดครับ120,000อิจิโกะเทสึกะเทนโชระบำเทพสุริยัน เบียคุยะยิงติดคีก็ประมาณ300,000แล้วนะเคาน์เตอร์ครับมา กูรู้กูโดนมาบ่อย รู้จังหวะพวกแกแค่แกหลับตากูก็รู้หมดแล้วเนี่ย มาครับโอนิบอสเหรอเนี่ยถัดไปเลยโหนี่บอสตัวแรกยังเอาเรื่องเลยว่าจะ ถึกจริงๆเลยเว้ยแต่ละตัว นี่ถ้าเกิดไม่ทำของ6ดาวทุกตัวนี่ถ้าจะยากว่ะ หรือไม่ต้องไปอัดซีเยอะๆมีซีศูนย์ทุกตัวเลยไง สายฟรีครับ สายฟรี ถ้าเกิดแบบซี6ทุกตัวป่านนี้จบไปนานแล้วหอ15เนี่ย หลบครับ พิ้วพิ้วเบียคุยะบอกโอ้โหจะมา เจ้าไม่มองเจ้าไม่เห็นการเคลื่อนที่ของข้าเราเอาไปแล้วก็เขาเลิกข้าเอาจริงแล้วไอ้บอสย้ายสับเขาให้ครับอิจิโกะ ระบำเทพสุริยันย้ายสับเข้าไปอีก เบียคุยะขอรอหน่อยครับเรียบร้อยอิจิโกะแม่งสับแรงที่ไหนแปลงร่างเป็นหน้ากากฮอลเลอร์คือรู้เรื่องอ่ะจบไปในส่วน13 1นะครับอีก2ชั้นจบ14นี่เดี๋ยวต้องไปทำของไอ้คมจริงหมีไปลองแล้ว damage ไม่พอบอส damage มันต้องแรงจริงไม่งั้นไม่ผ่านอ่ะ นี่ครับเทศกาลเทนโชสวนเข้าไปครับอะไรครับเคาน์เตอร์ครับจัดไปมาดิยิงมันเลยโอ้โหยิงมันอย่างนี้ทุกสารทิศก็ไม่ไหวนะอย่างนี้ เยอะเกินไปครับอุราฮาระได้กล่าวอย่างนี้ต้องระบำเทพสุริยัน เส้นโบซากุระคาเคโยชิกดค้าง2ทีครับ กดตรงไหนเหรอครับหมายถึงอะไรครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปตอบขอบคุณมากครับหมีเล่นทุกเกมหมีไม่รู้ว่าคำถามมันคือเกม เคาน์เตอร์ครับอิจิโกะสวนไหมครับ ว้ายสับเข้าไปครับตอนนี้เซนโบซากุระคาเคโยชิคาขอยิงก่อนอุราฮาระเอาอิจิโกะครับระบำเทพสุริยันอีกที่เอาบังไคไปเลยในระหว่างแกระบำดาบอยู่ข้าขอเสริมแกไปคุรสกิอิจิโกะ ข้าขอญาตชีด เอาละครับอุราฮาระ skill 2กดค้าง2ทีครับ เอาเคาน์เตอร์มาสิครับได้เลยครับจะเอาแบบไหนบอกมาทุบกระบาลให้ถึงจังหวะ แม่งยิงหน้ายิงหลังเลยหมีพยายามลากให้มันรวมกันอยู่เนี่ยเฮ้ยอะไรอะเอ้ยไอ้อ้วนไปนะฮะเอาเคาน์เตอร์ไปครับ สับมาสิเอาดิแตกพ่ายไปเอาดิเอาเคาน์เตอร์ต่อก็ได้นะ โบลิเบะ skill 2ครั้ง2 skill กดค้างกด2ที่แล้วก็โบลิเบะ ultimate ลูกใหญ่ กดระเบิดตูม290,000ถ้าติดคีย์โคตรแรงเลย อย่างนี้พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วว่าสงสัยต้องอะไรครับอิจิโกะยังเย็นก่อนพ่อหนุ่มเบคุยะบอกเดี๋ยวข้าเอง ไอ้นี่มันเป็นลูกกระจอกตอนแรกหมายถึงว่าลูกกระจอกแล้วเนี่ยนี่มันบอสแล้วเลือด อัดเข้าทีละขีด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  เซนโบซากุระคาเคโยชิขีดจริงๆอ่ะเพื่อนๆลองดูดิ นี่ระดับแบบ monster กากๆเลยนะเนี่ยอย่างนี้คงพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วแกถึกมากเหรอเอาไป นากาคอเลอร์ขอกระโดดสับหนึ่งจังหวะขอระบำเทพสุริยันอ้าวตายแล้วอะไรวะ บุยจิโกะแม่งตึงว่ะ นี่ double เทสึกะครับ คุณอิจิโกะผมมาช่วยแล้วนี่เจออุราฮาระเทสึเกะระเบิด พับ buff เสร็จแล้วก็โบอาตาคิอิจิโกะใส่ไปเลยตูม2,500,000เชีย2,500,000ลดไป4หลอดโอ้โหเลือดมันเยอะจริงๆว่ะ ยอมเป็นไทยเลย แบบอย่างนี้ของต้องแน่นจริงๆนะชั้น14 15ไม่งั้นไม่ผ่าน ต้องไปทำแท็กแล้วเอ้ยโอ้อะไรครับไม่มีครับไม่มีโดนครับ ค้าง2ทีครับไม่ได้เบียคุยะสับเข้าไปแล้วก็ วิธีทำลายที่15โบริฮิเบะ ระเบิดครับปึ้งเข้าไป290,000เอาละข้าขอเก๊กหล่อวันหนึ่งขอเวลาจิบน้ำชาบังใครยังไงล่ะนี่ฉีดเข้าไปครับ1จังหวะ2จังหวะ3จังหวะโอ้โหมันลดขีดเอาฉีดรัวเข้าไปครับตอนนี้ มี damage เหมือนกันเว้ยเบียคุยะเอาเรื่องว่ะเทสกะเทนโช ไอระบำดาบเทพสุริยันของอิจิโกะอะแรงสุดแล้ว หน้ากากฮอลเลอร์ก็แรงครับอิจิโกะแม่งแบบเนี่ยถ้าเกิดหมีไปอัดอิจิโกะ C6 เนี่ยนะจบห่อ15สบายๆเลย damage แม่งล้น กดค้างครับ1จังหวะ2จังหวะเบียคุยะสับเทสกะเทนโช มาสิมาสิเอาดิ เอ้ยหลบพลิ้วครับพลิ้ว skill 2ครับอุระฮาระฮิสุเกะกดค้างเอ้ยกดโอ้เอ้ยเคาน์เตอร์เอาไม่มาไม่ถึงโอ้โถเอ้ย มาสไกลเลยแต่มาไม่ถึง เทสึกะเทนโช โอ้โหอย่างคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอย่างนี้ต้องอะไรครับเบียคุยะจัดไปก่อน นี่ไงเดี๋ยวเอา buff โจมตีอะไรครับเอาไปพี่ทำลายที่15โบริฮิเบะอะไรไงอ้าวตายซะแล้วอิจิโกะก็ยังไม่ทัก อิจิโกะจะใส่หน้ากากไม่ทันนะครับไม่จำเป็น เอาล่ะจบไปในส่วน2แล้วครับตอนนี้เป็นบอสคุงแล้ว โอ้ยพากก็เหนื่อยเล่นก็เหนื่อย ไม่เป็นไรครับอีก2ชั้นจบแล้วโอ้บอสตัวนี้ซูเปอร์โอ้ไอตัวนี้เร็วนะเห็นมันตัวใหญ่นะมันจะชอบใช้หนวดตีรอบตัวตลอดเวลาเห็นไหมครับ โอ้ครับการเคาน์เตอร์สลับเป็นอิจิโกะใหญ่เลยค่าเคาน์เตอร์แรงสับเข้าให้หายไปหลอดหนึ่งครับเอสกาเทนโชสับเข้าไปเบียคุยะขอเปิดด้วย เอาไปบังไคนี่ไงโบลิโอ้โหกระเด็นเลยนี่ขนาดอยู่ไกลยังโดนเลย เอาไปโบลิเมะลูกแรกโบลิเมะลูก2ระเบิดครับไปยัง เอสกาเทนโชสับมันเข้าไปอิจิโกะได้เลยนี่เนี่ยสับมันเข้าไประบำเทพสุริยัน บังไคเซนโบซากุระทาเคโยชิยังไงล่ะ โอ้ย ถ้าเบียคุยะพักเหนื่อยได้ดีมากเลยในการพากเนี่ย ฉีดครับนี่ครับฉีดครับ skill 2แล้วก็กดค้าง2จังหวะคือเซสกาเฮนโช เดี๋ยวต้องหน้ากากฮอลเลอร์อิจิโกะจริงๆว่ะ ตัวอื่นไม่เอาไม่มันมี damage นะแต่ว่ามันไม่เข้าหน้ากากฮอลเลอร์อิจิโกะจริงๆครับ พยายามแล้วเนี่ย โอ้ยขนาดหลบยังโดนครับ อิจิโกะต้องเอาแล้วว่ะหน้ากากฮอลเลอร์มาแล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดกันแล้ว ข้าขอเอาจริงถ้าเป็นแกคงรับพลังของข้าได้สับเข้าไป1จังหวะครับตอนนี้เลื่อนมา2หลอด40หลอด หลอดละ20หลอดนะครับสับเข้าไปครับโอ้อิจิโกะแม่งแรง โอ้ยกะสับดอกเดียวนะครับ ดอกเดียวหายหลอดหนึ่งอิจิโกะอ่ะคือ เทสึกะเทนโช 1,300,000หายไปประมาณ5หลอดได้หูแรงแรงแรง อุราฮาระเสริมพลังหน่อยครับ เทสึกะเทนโชเข้าไปอีกทีหนึ่ง ได้พักหายใจแล้ว <laughs> ขอบคุณเบียร์คุยะ โอ้โหสบายเลยได้พัก นี่นะเฮ้ยมันทำอะไรอุ้ยมันยิงอะไรใส่เราวะเนี่ย เหมือนติด debuff อะแต่ช่างมันครับเราต้องรีบฆ่ามัน เบียร์คุยะต้องฉีดกันหน่อยแล้วได้เลยกด2จังหวะโบลิไม่2ทีลูกใหญ่ลูกเล็กเอาไปเลยปะเคน ระเบิดครับใส่เข้าไปครับนี่ไงเฮสึกะเทนโชครับ เซนโบซากุระเอาชิไคไปก่อนนี่ครับโบริเมะซัดเข้าไปครับตอนนี้หลังตูดนะเอ้ยเคาน์เตอร์เหรอจากอิจิโกะโอ้อิจิโกะบอกชอบเลยครับอย่างงี้ว้ายคืออย่างไรก็ครึ่งหลอดหรอวะ ระบำเทพสุริยันอิจิโกะได้เลย เอาไปบังไค นี่ครับโบริฮิเมะ ลูกเล็กลูกใหญ่เอาลูกเล็กไป2ลูกใหญ่3ครับระเบิดตุ้ม94,000ไม่ติดเคียร์โหโอ้ยโอ้โหแม่งไวจริงๆเว้ย ถ้าพักหายใจ เพิ่งรู้ประโยชน์ของเบียร์คุยะก็วันนี้แหละได้พักหายใจครับยิงฉีดครับ อ้าวมันอะไรอีกอะ เขาบอกว่าต้องรีบฆ่ามันครับบอกว่าป้องกันบรสิทธิ์สำเร็จแปลว่าเราหยุดมันทันนะไม่เป็นไรครับ อย่างนี้อิจิโกะต้องนากาฮอลเลอร์ปิดฉากกันตรงนี้แล้วแหละไปเลยคุณอิจิโกะผมจะช่วยสนับสนุนได้เลยคุณอุราฮาระคิสุเกะ ขอระเบิดหน้ามันนี่ขอชาร์จ2ทีโบริฮิเมะโบริฮิเมะเนี่ยครับเบียร์คุยะขออีก2วินาทีแล้วนะจะเซนโบซากุระแล้วไปเลยคุราสกิอิจิโกะเฮ้ยมันเคาน์เตอร์ครับเอ้าชิบหายเคาน์เตอร์ไม่ทันตะกี้มีเคาน์เตอร์แล้วเห็นป่ะแต่ว่า มันไม่เคาน์เตอร์ครับ ตายเลยอิจิโกะกูโดนลงโดน แมงมุมทับ 2,000 ทีเดียวตายเลยไม่เป็นไรครับคุณอุรุซึกิอิจิโกะเดี๋ยวผมจะแก้แค้นเอง นี่ครับเบียร์คุยะบอกโหทำอิจิโกะเพื่อนฆ่างั้นเหรอมันเป็นเพื่อนกันบอกว่ามันก็เหมือนคู่แข่งคู่กัดกันนะก็เพื่อนแหละ ชีดทำเพื่ออิจิโกะได้เลยคุณอุราฮาระจัดการนี่เรียบร้อยครับโอ้โหอิจิโกะกู ตะกี้เคาน์เตอร์ก็ชนะแล้วนะแม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วเจอกันนะครับ